ดีครับ วันนี้เราจะมาดู ทำอะไร มึงเราจะมาทำอะไร
นี่กินไหมปลามีผัดผัก
กินไม่เป็น
ไปกิน ไปกินตอนนี้เราจะมาทำอะไร
ถ่ายคลิป ทำมาม่า
ใช่เราถ่ายสองคู่
โหน้ำเหลืองมากเลยว่ะ ใช่ไหมเหลืองไหม
เสื้อแม่ก็เหลืองอ่ะ
เพื่อนว่ามันเป็นเพราะกระทะมากกว่านะ
เหรอ โอเค
อันนี้มาม่ายี่ห้ออะไรนะ มาม่าชีส
อย่ามาเอาไว้ใกล้เตาแก๊สสิลูกระเบิดนะ
เหมือนกันหมด
ระเบิดตุ้มตั้มนะ โอ้ย ยูทูบเบอร์ถ่ายทำการทำมาม่า ยูทูบเบอร์ขี้หมา
มันมีคนว่าเราว่าขี้หมาด้วย เออเล่งแสง โอ้โหสว่างไปสว่างไปสว่างไป
ไปเอาชีสออกมาให้แม่หน่อยในตู้
ชีสชีสชีสเดี๋ยวเปิดตู้เย็นฮะ ชีสแผ่นใช่ปะ
ชีสเป็นห่อ เออค่ะ ครับผม
พื้นเปียกเหมือนกันนะเนี่ยเพราะเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ไม่รู้
ใช่ใช่เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ไม่รู้
โอ้ก็เจี๊ยบเปลี่ยนมาใช้ชีสแบบนี้เหรอ
อืม
แต่ถ้าทุกคนอยากรู้เหตุการณ์ต้องมาดูช่อง
อ่ะเอาชามมาคนละใบ
มึง ชื่อช่องมึงชื่อว่า U N P U N
ชามชามชาม
ใช่ ชื่อช่องมึง U N P U N นะ อย่าลืมไปดูกันด้วย
เอาสีฟ้าดีกว่ามันสวย
เอาชามมาคนละใบลูก
ใบอะ ใบกันซา
อ่ะ มาละของเราไป ขั้นตอนในการทำ
ใบอะไรแม่ใบกันซา
ชามครับเอาชามมา
มามาชีส
แม่เจอยุงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืมเยิ้มเลยเยิ้มเลย
มันเยอะยังไงนี่ เอ้ยขอกินด้วย
อืม
อร่อย
ฉันปี๊ด
อร่อยอ่ะ
หวัดดี
เฮ้ยมึง
เฮ้ what's up man
เฮ้ยเฮ้ย what the man อ้อยอ้อยอ้อย
เฮ้ว่าถั่วต้ม
ชีสค่อนข้างที่จะอร่อยกันทีเดียว อันนี้ของใคร
ของพี่ปัน
โอ้ย
โหชีสอะไรแท่งยาวขนาดนั้นโอเคมึงกินของมึง
เท้าอะไรอ่ะเท้าอะไรอ่ะ
เท้านกไง นั่นนั่นนั่นเท้านกเท้านกน่ากลัว
เค็ม แต่อันนี้ก็
เมื่อกี้ไม่อยู่รอบหนึ่งยายบอกว่าบ้านเมื่อกี้ไม่เคยจะมีอะไร
รู้หรอก ยายบ่นไงป้าก็เลยทำโอเค
อร่อย
ไปรอก็ได้นะลูกไปเอาน้ำ
มืดไหมอ่ะ ทุกคนกลัวไหมอ่ะมันมืดไหมอ่ะ ที่จริงอันนี้ต้องเพิ่มแสงนะเพราะมันมืด
โอเค เรากด
อืมอร่อยอร่อย
อาบุย
ภาษาอะไร เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เออไม่เป็นไร
ก็ขอก่อน
เอาเอาเอา เฮ้ย
เฮ้ยจะแค่นี้
ทำไมของกูได้ชีสน้อยจัง กูไม่รู้
เท่ากันนั่นแหละลูก
เท่ากันเหรอโอ้เท่ากันนะ
เพราะพี่ปันพี่ปันมาม่าน้อยไงพี่ปันมาม่าห่อเดียว
อ๋อ
หนูก็ห่อเดียว
ที่สองไม่ใช่หรอ
เอาห่อเดียวเหมือนกัน
เอาเหรอโอเค
เพราะไม่งั้น เคลียร์
งั้นแม่ต้มแค่นี้นะอันนี้สองห่อแล้วนะ อันนี้สองห่อแล้ว
เอา
แม่ได้ว่าหนูเอาสองห่อเรากินห่อเดียวใช่ไหม พี่ปันก็ห่อหนึ่งใช่ไหม
ห้ามอะไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ก็คนละห่อนี่ไง
เอาไหมหนูกินสองห่อก็ได้
อ้าว ทำมาม่า
ไปไปรอบนห้องไปไป
หนูสองห่อ
เออเออ
แจนกี่ห่อ
พี่ปันห่อหนึ่งปันกินข้าวไปแล้ว
ฉบับป้า
มาม่าเราเหลือกี่ห่อวะ
เดี๋ยวห่อเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่สั่งมาไว้
เหลือห่อเดียว
เดี๋ยวแม่บอกให้พ่อแม่ซื้อมา ตั้งแต่หนูห่อ
จากป้า
ไอ้ของหนูเหรอ นั่น
ใช่อันนี้ของหนู ของพี่ปันเดี๋ยวรอต้ม
เฮ้ย
กูอุตส่าห์เทชิ้นให้มึงนะ
โอเค
ยุ่ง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 
เอาไปอบซาลาเปาได้เลยนะเนี่ย สวัสดีครับ
ชีสก็อร่อย เนาะ เนาะ
นี่อะไร ชีสเหรอ
เว้ยคนมากินชีสเล่นเนี่ย เอาเอาชามหนูมาลูกทีนี้โอเค
อร่อย ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราหยิบของใครอยู่
ผัดก๋วยเตี๋ยวก่อนไม่รู้หรอก
อร่อยไหมพี่ปัน
โอ้ใช้ได้
มาเดี๋ยวแกะห่อพี่ปันมา
ซีดอ่ะ ซีดอ่ะ
ยายก็เคยทำแบบนี้นะ
มึงซีดอ่ะมันอนามัยถูกลืมที่กูหยิบของมึงมา <laughs> คุณครูที่โล
อ่ะทีนี้ของน้องทีมาปรุงก่อน
อันนี้ของพี่ปันมากินก่อน
โอ้ยหม้อโอ้ยโทษโทษโทษแม่ขอโทษ
โอ้ ย ผม
แม่ขอโทษแม่ขอโทษ ต้องเติมน้ำ
โอ้โห มาหาฟอง ไม่ต้องมาหากูแล้ว
ทุกคนน่าจะหิวแล้วมั้งไม่งั้น ไม่งั้นเดี๋ยวรอทำเสร็จแล้วค่อยถ่ายต่อ